ทุกคน นี้เราอยู่โรงแรมแลคอนนอนบายนะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเรือชามจิ๋วตรงแถวเขาเรียกว่าอะไรอะทางออกมาทางไอบิสอะ ตรงโรงสูบเหรอโรงสูบนครใช่ไหม ตรงนั้นน่ะ นะก๋วยเตี๋ยว ของป้าแป๊วแม่แป๊วอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะดูสิน่าทานไหมเส้น น่าทานมากเลยนะคะทุกคน ดูสิ นะฮะ อร่อย ฮะเมื่อกี้แอบชิมอร่อยยังไม่ทันเทน้ำแล้วก็อร่อยละเดี๋ยวเราปรุงก่อนนะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเรือ แม่แป๊วก๋วยเตี๋ยวเรือชามจิ๋วจริงๆชามก็ไม่ได้จิ๋วนะ เพียงแต่พอยิ่งชามจิ๋วมันน่ารักไง ก็เลยซื้อใส่ถุงมา อร่อยทุกคน กินไปดูหนังไปอยู่ในโรงแรมแลคอนนอนนาจ้ะทุกคน นครนี่มีอะไรแต่ดีๆของกินอร่อยเนาะ อย่างที่บอกวันนี้เราก็ไปกินกอริลล่าคาเฟ่มาไปกินพิซซ่า นะฮะแล้วก็กินแกงเหลืองมาอร่อยมากอันนี้ก็อร่อยทุกคนแนวก๋วยเตี๋ยวไงแนวเส้นไงกินเส้นทุกคน เราเดินมาทางประตูลอดเราก็ผ่าน ร้านหลายร้านเลยนะเต้าคั่วเคยรู้จักไหมคะเต้าคั่วอาหารหาดใหญ่อาหารใต้ นะ โอ้ยอิ่มมากเลยทุกคนแต่ยังกินไหวอยู่นะดูสิ อร่อย อร่อยมาก เส้นอร่อยมาก น้ำซุปอร่อย ก๋วยเตี๋ยวชามจิ๋ว อร่อยทุกคน ฝากด้วยนะ ดูสิ รสชาติดีมาก อร่อยมากทุกคน